สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมดูที่ดินอีกแล้วนะคะ ที่เดิมแต่ว่าวันนี้เราติดป้ายเผื่อเพื่อนๆได้พิกัดแล้วจะเข้ามาดูเองนะคะ อยู่ในซอยหลังศูนย์ราชการค่ะนะคะ หลังศูนย์ราชการ ยี่สิบ จริงๆเข้าได้หลายทางนะคะ จะเข้าทางถนนกสิกรทุ่งสร้างทางซอยนั้นก็ได้ แปดสิบเก้า ตารางวานะคะ ล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อย ตอนนี้มีเพื่อนบ้านค่ะ นี่นะคะ อยู่ข้างในซอย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงที่ตรงนี้ แล้วก็เราจะเดินออกไปปากซอยกันนะคะ หันหน้าออกไปปากซอยจะอยู่ด้านขวานะคะ ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือ เราเดินไปดูนะคะว่าซอยระยะทางประมาณไหน นี่ก็มีการก่อสร้าง มีบ้านด้านซ้ายหนึ่งหลัง ด้านขวาสองหลังที่สองกำลังจะก่อสร้างหอพักตรงนี้ แล้วก็หน้าปากซอยมีหลังที่สามนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่กำลังก่อสร้างนี่ก็คือหอพัก แล้วก็เดิมเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ เสียงดังนิดนึง มาดูปากซอยกัน เป็นบ้านสวนเบญจพรโฮมสเตย์นะคะ ตรงนี้ สังเกตง่ายๆ เลี้ยวผ่านเข้ามาจากปากซอยหลังศูนย์ราชการ ยี่สิบ นะคะ ตรงเข้ามาแล้วก็มันจะมีป้ายไปบ้านสวนเบญจพรอยู่ เลี้ยวหนึ่งซ้าย ไล่เรียงให้ฟังนะคะ เลี้ยวหนึ่งซ้ายมาอีกนิดนึง เป็นถนนราชสิทธิ์ค่ะ เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงมาตรงนี้เลยนะคะ มานิดเดียวก็จะเห็นปากซอยละ เพราะฉะนั้นไม่ไกลเลยค่ะ ทำเลดีมากๆ ถนนเส้นนู้นตรงไปนะคะ ก็ออกได้หลายทางค่ะ ตรงไปแล้วเลี้ยวขวานี่ออกถนนกสิกรทุ่งสร้าง เดินทางสะดวกนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ ก็สนใจแวะเข้ามาดูที่เองได้เลยนะคะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะ